รัฐจอดแจกในโครงการใหม่คนละ 800 บาท เริ่ม 1 พฤศจิกายน 67 นี้ ใครอยากรู้บ้าง คอมเมนต์ รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2567 ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องจริงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นข่าวจริงนะคะ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะเขาก็ได้มีการออกมาพูดถึงแคมเปญนี้นะคะ นั่นก็คือแอวเหนือคนละครึ่งนั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าทางภาคเหนือนะคะ เจอวิกฤตนะคะน้ำท่วมนั่นเองนะคะเขาก็เลยคิดค้นแคมเปญมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวทางภาคเหนือนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาคเหนือก็ในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะคะเขาก็ได้มีการลงพื้นที่แล้วก็ไปรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่แล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาก็มีการ เขาเรียกอะไร นำข้อมูลนี้นะคะมาเพื่อจะแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ โดยจะใช้บางส่วน ในการงบประมาณนะคะของกระทรวงและบางส่วนก็ต้องเสนอให้กับครม.นั้นได้รับทราบนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีการเตรียมเสนอโครงการแอวเหนือคนละครึ่งนะคะ โดยจะมีการคิกออฟได้ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นี้ในพื้นที่เชียงรายและก็เชียงใหม่นะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นนะคะ เตรียมพื้นที่ เพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะ และกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ตามเดิมนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะยังไม่นับรวมไปถึง 17 จังหวัดทางภาคเหนือนะคะ โดยทางททท.ก็จะออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งซึ่งตั้งเกณฑ์ไว้ที่ 800 บาทนะคะ และนักท่องเที่ยวออกเองอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หากประสบผลสำเร็จก็จะของงบประมาณจากครม.อีกครึ่งหนึ่ง แต่การดำเนินการในครั้งนี้ก็จะต้องใช้งบประมาณของททท.ไปก่อนนั่นเองวันนี้เองนะคะ 15 ตุลาคมมีการประชุมครม.ค่ะ แต่เขาไม่สามารถนำเสนอเข้าครม.ได้นะคะ เพราะว่ามีบางจุดนะคะที่จะต้องนำกลับไปแก้ไขและเปลี่ยนแปลงสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตนะคะ ว่าแจกเพิ่มเติมหรือว่ามีการเขาเรียกอะไรเพิ่มวงเงินนะคะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่า 800 มันก็น้อยอยู่นะ <laughs> มันหน่อยอีหลีนะคะ โอเคสำหรับคนที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองนะคะเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ